อันนี้สูตรเก่านะครับ แล้วก็อันนี้สูตรใหม่สูตรหมักครับ แล้วก็อันนี้สูตรใหม่สูตรหอมครับ ดูสีครับ เข้มข้นกว่าเดิมสามเท่านะครับ ตัวใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับ สวัสดียามบ่ายนะครับ เดี๋ยวบ่ายนี้ผมจะมาแจกเหยื่อนะครับ ผมจะมาแจกเหยื่อฟรีหนึ่งร้อยห่อนะครับสำหรับท่านใดที่ทายคำถามถูกนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคำถามหนึ่งคำถามนะครับ ผมจะแจกทั้งหมด ยี่สิบ ท่านแรกที่ตอบถูกนะครับ ใครตอบถูกก่อนคนนั้นก็ได้ไปนะครับ ยี่สิบ ท่านแรกนะครับ ท่านละห้าห่อนะครับ เหยื่อสูตรใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้เข้มข้นกว่าเดิมสามเท่าตัวนะครับ อันนี้เหยื่อสูตรเก่านะครับ เห็นไหม เห็นสีไหมครับ อันนี้เหยื่อสูตรใหม่นะครับ ตัวนี้เข้มข้นกว่าเดิมสามเท่านะครับ ผมบอกให้เลยว่าใช้ตกปลาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ดักกุ้งดักปลาซิวเข้าดีแน่นอนครับ ผมไปทดลองมาแล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะเอามาจำหน่ายนะครับ ว่าเข้าดีมาก เข้าดีกว่าสูตรเก่าอีกครับ สูตรเก่าเข้าดีอยู่แล้ว สูตรใหม่เข้าดีกว่าสามเท่าครับคำถามก็จะเกี่ยวกับคลิปผมนี่แหละครับ ที่ผ่านๆมาครับ ลองฟังกันให้ดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองตอบกันมานะครับหนึ่งท่านตอบได้หนึ่งครั้งนะครับ ผมจะแจกท่านละห้าห่อนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ ท่านนะครับ ตัวนี้ผมบอกให้เลยว่าเด็ดมากนะครับ เป็นเหยื่อที่ดีที่สุดที่ผมคิดค้นและก็ลองทำมานะครับ เห็นครั้งแรกไหมครับเนี่ย ครั้งแรกที่ผมทำนะครับ อ่าเนี่ยครับสภาพก็จะเป็นแบบนี้ครับ เหมือนที่เห็นในรูปเนี่ยแหละครับ ครั้งแรกหนึ่งร้อยห่อนี่คืออ่าทิ้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเข้มข้นมาก ไม่สามารถแพ็คเป็นห่อแบบนี้ได้ ไม่สามารถแพ็คเป็นห่อแล้วก็ซีลสูญญากาศแบบนี้ได้ อันนี้ซีลสูญญากาศอย่างดีนะครับ ถ้าไม่แกะเหยื่อนะครับ เก็บไว้ได้เป็นปีนะครับ ก็คือไม่แกะไม่อะไรเลยพวกนี้วางไว้เฉยๆเนี่ย เก็บไว้ได้เป็นปีนะครับ ผมบอกให้เลยว่าเด็ดมากตัวนี้แล้วก็เข้มข้น ตกปลาก็ได้ ดักกุ้งก็ได้ครับ ยิ่งดักกุ้งดักปลานี่เข้าดีแน่นอนครับตัวนี้ กว่าจะได้แบบนี้นะครับ ผมต้องทดลองทำก่อนนะครับ แล้วก็ผมลองเอาไปดักก่อนนะครับ กว่าจะได้แบบนี้ ตัวนี้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็คุณภาพนี่ผมบอกให้เลยว่าดักเข้าดีมากครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่าความแตกต่างของตัวเหยื่อต่างกันยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ฝั่งนี้คือเหยื่อสูตรเก่านะครับ ฝั่งนี้คือเหยื่อสูตรใหม่นะครับ ดูสีครับ ตัวนี้จะเป็นผงนะครับ จะเป็นผงลักษณะนี้นะครับ รุ่นเก่านะครับ อันนี้ แต่ตัวนี้ก็ดักเข้าดีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อนะครับ ตัวนี้คือที่ผมผสมน้ำมาแล้วนะครับ ดูนะครับ อันนี้คือตัวเก่านะครับ ตัวนี้จะไม่สามารถปั้นเป็นก้อนได้ครับ เห็นไหม เนี่ยก็จะอยู่ลักษณะนี้ครับ จะเป็นผงนะครับ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวใหม่กันนะครับเดี๋ยวมาดูตัวใหม่กันนะครับ ตัวใหม่ก็จะเป็นก้อนลักษณะนี้นะครับตัวนี้สามารถที่จะเอาไปถึงใส่ในตาข่ายตัวผ้านะครับดักได้เลยก็ได้แต่ถ้าผสมน้ำนะครับแช่น้ำไว้ประมาณสักห้านาทีนะครับก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เหนียวหนึบครับตัวนี้เหนียวมากตัวนี้สามารถใช้ตกจิงหลิวก็ได้ตกหน้าดินก็ได้นะครับตัวนี้เหนียวนะครับเห็นไหมสามารถปั้นเป็นก้อนได้เลยครับนี่ ตัวนี้เข้มข้นกว่าเดิมสามเท่านะครับตัวเก่าครับตัวใหม่ครับเป็นยังไงบ้างครับความแตกต่างของตัวเหยื่อนะครับผมบอกให้เลยว่าสูตรใหม่นี้เข้มข้นกว่าเดิมสามเท่าตัวนะครับตัวนี้สามเท่าตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเหยื่อเนี่ยครับเหมือนที่ผมให้ดูเมื่อตะกี้นะครับเนี่ยความเหนียวของตัวเหยื่อเห็นไหมครับตัวนี้สามารถใช้ตกปลาได้นะครับตกชิงหลิวเห็นไหมครับนี่จะปั้นเป็นก้อนในลักษณะนี้เลยนะครับตกหน้าดินก็ได้นะครับถ้าตกหน้าดินก็ไปผสมขนมปังพวกนี้เพิ่มก็ได้ครับแล้วแต่ถ้าจะปั้นแบบนี้ก็ได้ครับแต่ถ้าตกชิงหลิวเนี่ยครับเนี่ยสามารถปั้นเป็นก้อนแบบนี้ได้เลยนะแต่ถ้าเป็นตัวเก่านี้มันจะไม่ได้ครับเห็นไหมครับเนี่ย มันจะเหลวเลยครับถ้าตัวเก่านี้คือเวลาเราปั้นเป็นก้อนแบบเนี้ย เห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะเป็นผงลักษณะนี้ครับ มันไม่สามารถตกได้ครับแล้วก็ดูสีครับ เห็นไหมครับนี่สีจะต่างกันดูสีของตัวเหยื่อครับ ต่างกันเลยนะครับผมบอกให้เลย อันนี้รุ่นใหม่อันนี้รุ่นเก่านะครับคือตัวเก่าเนี่ยตัวเก่านี้จะเป็นผงลักษณะนี้ครับเนี่ยจะเป็นผงเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยจะเป็นผงเหมือนที่ผมให้ดูเนี่ยครับอันนี้คือตัวเก่านะครับตัวเก่าก็ดักเข้าดีนะครับแต่ตัวใหม่ดักเข้าดีกว่าสามเท่านะครับ ถ้าเป็นตัวใหม่นี่จะเป็นลักษณะนี้ครับนี่ ตัวใหม่นี้ถ้าเราไม่ปั้นเป็นก้อนนะครับ เราสามารถที่จะกำแบบนี้ก็ได้ครับเนี่ย แล้วก็เอาไปใส่ในตัวตาข่ายผ้าที่เราห่อเหยื่อนะครับเนี่ยกำเป็นลักษณะนี้ครับแล้วก็ไปใส่ปุ๊บใส่หินลงไปก้อนหนึ่งนะครับหินก้อนขนาดสักสองนิ้วก็ได้ครับใส่ลงไปปุ๊บคือถ้าเราไปถึงดักครั้งแรกไปถึงดักเลยวางเลยแบบนี้ไม่ลอยครับแต่ถ้าเราดักทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงอ่ะมันจะลอยครับพวกนี้แรกๆไม่ลอยนะครับแต่ถ้าไปถึงเป็นก้อนแบบนี้เอาไปผสมน้ำแช่ไว้สักห้านาทีนะครับไปถึงนี้ก็คือวางได้เลยนะครับถ้าจะวางแบบนี้ก็ได้ครับไปถึงก็ใส่ในตัวตาข่ายผ้าโดยไม่ต้องห่อก็ได้ครับแต่ถ้าแบบนี้มันจะเปลืองเหยื่อครับแบบนี้ดักเข้าดีนะครับแต่จะเปลืองเหยื่อแต่ถ้าเราห่อเป็นตาข่ายผ้าจะดักได้หลายครั้งหนึ่งก้อนนี้ดักได้ประมาณสามครั้งนะครับหนึ่งห่อนี้ดักได้ประมาณแปดถึงสิบหลังนะครับปั้นก้อนใหญ่ประมาณสักอ่าเนี่ยครับครึ่งห่อเนี่ยครับประมาณไข่ไก่ครับเนี่ยครับขนาดนี้ครับเนี่ย ขนาดข้อมือแนวขวางนะครับเนี่ยลักษณะนี้ได้ประมาณแปดก้อนนะครับแปดถึงสิบก้อนแล้วก็ใส่หินลงไปก้อนหนึ่งจะวางด้านนอกก็ได้จะใส่ด้านในก็ได้นะครับตัวนี้ผมบอกให้เลยว่าเหนียวครับเหนียวหนึบครับ ใช้ดีแน่นอนครับผมบอกให้เลยว่าเด็ดจริงครับตัวนี้แล้วก็ผมตั้งใจทำมากนะครับตัวนี้นี่คือ กลิ่นไม่เหมือนเดิมนะครับตัวนี้หัวเชื้อผมก็เปลี่ยนตัวใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรหมักหรือว่าสูตรหอมสูตรหมักนี่กลิ่นจะ soft ๆลงนะครับจะไม่เหมือนเดิมนะครับถ้าใครที่สั่งไปลองดมดูนะครับว่ากลิ่นไม่เหมือนเดิมครับแล้วก็ตัวสูตรหอมนะครับผมจะเปลี่ยนหัวเชื้อตัวใหม่นะครับลองสั่งไปทดลองใช้กันดูนะครับใช้ตกปลาแน่นอนครับแล้วก็ดักกุ้งดักปลาเข้าดีแน่นอนนะครับคือจะดักผสมน้ำก็ได้ไม่ผสมน้ำก็ได้นะครับผมบอกให้เลยว่าตัวนี้ลองสั่งไปทดลองใช้กันดูนะครับแน่นอนครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาฟังคำถามกันนะครับผมจะถามคำถามแล้วนะครับอ่าลองฟังให้ดีนะครับ อี พี ไหนนะครับ อี พี ที่เท่าไหร่ ที่ผมเอากุ้งไปต้มยำใบมะขามนะครับ ใบมะขามอ่อน อ่าอยู่ใน อี พี ที่เท่าไหร่ครับเนี่ยเหมือนในรูปเนี่ยที่ผมต้มยำให้ดูเนี่ยครับน่าทานไหมครับตอบให้ถูกนะครับว่าอยู่ใน อี พี ไหนนะครับจะได้เหยื่อห้าห่อนะครับ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม ครับได้หมดครับหนึ่งท่านตอบได้หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็สำหรับท่านไหนที่ทายถูกเดี๋ยวผมจะทักแชทหาและผมจะขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับและผมก็จะส่งเหยื่อให้ห้าห่อนะครับให้ฟรีครับลองเข้าไปชมกันดูนะครับหรือว่าท่านไหนที่อยากจะสั่งเหยื่อก็สั่งกันได้นะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพตัวใหม่นะครับใหม่ล่าสุดเข้มข้นกว่าเดิมสามเท่านะครับลองสั่งไปทดลองใช้กันดูนะครับเดี๋ยวรอชม อี พี ต่อไปนะครับผมไปทดลองดักมาแล้วเข้าดีมากครับก่อนที่ผมจะเอามาจำหน่ายนะครับผมบอกเลยว่าเข้าดีแบบโอ้เข้าเต็มเลยครับที่ดักก็ยังมีนะครับที่ดักสามารถสั่งกันได้นะครับที่ดักกุ้งนะครับแต่งช่องทางเข้าสวยๆนะครับเหมือนในรูปเนี่ยผมบอกให้เลยว่าเอาไปดักนะครับกับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพพร้อมที่ดักกุ้งแต่งช่องทางเข้าสวยๆนะครับที่ไหนมีตัวได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมการันตีให้เลยอ่ะโอเคนะครับรอติดตาม อี พี ต่อไปนะครับคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับอย่าลืมตอบคำถามแล้วก็อย่าลืมสั่งเหยื่อนี้ไปทดลองใช้กันดูนะครับเหยื่อไหนที่ว่าดีนะครับเหยื่อไหนที่ว่าเด็ดลองเหยื่อสูตรนี้ดูนะครับผมบอกให้เลยว่าเด็ดจริงเข้าจริงครับผมการันตีให้เลย